ส้มน้ำตาลหวานๆ นะคะ ส้มน้ำตาลหวานๆ พุทรานมสดค่ะ ผักสดรถพุ่มพวงนะคะ พร้อมออกขายแล้วจ้า เด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ส่องไฟหาเอายามมื้อคืน ตื่นขึ้นมาจั่งสิถ่ายบ่ได้ เขาออกหนีหนีจาก เขานอนบ่ทันได้ตื่นอยู่ <laughs> ดอกคะน้า ดอกกะหล่ำ คนอีสานเรียกดอกกะหล่ำพี่น้อง คนไทยเรียกดอกคะน้า อันนี้ก็ต้นหอม ดอกหอม <coughs> ดอกหอมจ้า ดอกหอม ดอกคะน้า น้ำเต้านะคะ น้ำเต้า ผักกาดขาว สวยสวย หน้าหนาวพี่น้อง หน้าหนาว หน้าหนาวผักสวยงามมากเลย กาดขาวกะหล่ำปลี ผักคะน้ากวางตุ้งชอบหน้าหนาวมากๆ เลย เขือเปราะ มะเขือยาว แตงกวา หอมแดง กระเทียม หอมแขก อันนี้หอมแดงจ้ะ นี่หอมแขก <coughs> นี่กระเทียม หอมใหญ่นะคะ พรุ่งนี้เช้าตี 5 ครึ่งลูกก็ออกจากบ้าน ไปถึงที่ขายก็ 6 โมงนะคะ ถึงที่ขาย 6 โมง ส่งกำลังใจให้ด้วยจ้า ส่งกำลังใจให้ด้วยจ้า สวยงามมากเลย <coughs> อันนี้รถตอนเดียว ซื้อมาขายของโดยเฉพาะ ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อใดก็ได้ แต่ว่าเป็นถ่ายใหม่คู่มื้อ ยายลงแต่ละคลิปเนี่ยถ่ายใหม่คู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เวลาพร้อม เป็นเวลาเป็นวัน วันที่ มีทุกอย่างค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่